กว่าจะมาเป็นวันนี้นะครับเรานำเสนอเรื่องของ Hardisk หรือว่า Disk Drive นะครับระบบจัดเก็บข้อมูล
หน้าที่ของตัวอุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยมันจะคือการจัดเก็บข้อมูลใช่ไหมครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ตัวไหนสามารถที่จะเซฟรูปได้เยอะๆ
ใช่ครับ ครับ
หรือเซฟงานได้เยอะๆ หรือลงโปรแกรมได้เยอะๆ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ Hardisk นี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้จะอาจจะหลังๆเริ่มมีผลต่อความเร็วบ้างนิดหน่อย แต่ว่าหน้าที่หลักของเขาคือเก็บข้อมูล
ใช่
จะมากจะน้อยก็แล้วแต่สเปคเลยครับ
ใช่ครับ ครับในยุคแรกๆเลยตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นคอมพิวเตอร์เนาะ
ครับ
เป็นเครื่องคิดเลข ก็มีแค่ memory อย่างเดียวพอพอคิดเลขเสร็จก็ได้ส่งผลคำนวณก็จบเลยไม่ต้องเก็บ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะพอหลังจากนั้นเราเริ่มเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเริ่มต้องการเก็บข้อมูล
เริ่มจะต้องเก็บข้อมูล
ที่ที่ประมวลผลเสร็จแล้ว
ครับ
ยุคแรกๆก็จะเป็น disk drive นะฮะที่ที่ใส่แผ่นเข้าไปแล้วก็ดึงออก
ครับ อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะพอยุคต่อมาเนี่ยเริ่มเริ่มมีการพัฒนาเป็นระบบ Hardisk แบบนี้นะครับ
ครับ
เรียกว่า Hard Disk Drive นะครับ เอชดี
อืม
ดี
ครับ
ตัว เอช ดี ดี เนี่ยก็มีหลักการมาอย่างที่ผมเคยเล่านะครับว่า
ครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเล่าว่ามันก็เป็นหลักการเดียวกันกับแรม
อืม ก็คือจดไว้แล้วก็
อ่า คือมีแรมมี ซี พี ยู แล้วก็มี Hardisk เกิดขึ้นตามหลังมาในเวลาต่อมานะฮะหลักการคล้ายๆกับแรมในยุคที่เป็นแม่เหล็ก
ที่เกิดมาจาก ครับผม ครับ
ก็คือ ทฤษฎีของเลขฐานสองใช่ไหมครับเก็บข้อมูลเป็นศูนย์กับหนึ่ง
ครับ ครับ แล้วก็จดไว้
แต่แรมเนี่ยเนื่องจากมีปัญหาว่าพอมันอยู่ใกล้ๆกันมีวิธีการจัดเรียงที่ไม่ดีแล้วเนี่ย
ครับ
มันทำให้การเก็บข้อมูลไม่สามารถเก็บได้อย่างสม่ำเสมอหรือว่าไม่เสถียร
ใช่ ครับผม
ใช่ไหมฮะเขาก็เลยคิดค้นว่าแล้วถ้าเราอยากจะเก็บข้อมูลให้มันเสถียร
ครับ ต้องทำยังไง
เราจะทำยังไงโดยที่เราไม่ต้องจ่ายไฟเลี้ยงมันตลอดเวลาด้วยนะ
อืม
อ่า capacitor ทำไม่ทำไม่ได้
อืม ใช่ มันต้องใช้ไฟตลอดอืม
นะ ก็ต้องย้อนกลับมาทฤษฎีของแม่เหล็กอีกครั้งหนึ่ง
ครับ แม่เหล็กไม่
นะฮะ
ไม่มีไฟมันก็สามารถทำงานได้ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราดู Hardisk นะครับดูในรูปนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามันมีแผ่นกลมๆอยู่
ครับ ใช่ครับ
แผ่นกลมๆเหล่านี้เนี่ยคือแผ่นแม่เหล็กครับข้างใน Hardisk เนี่ยก็จะแบ่งแผ่นแม่เหล็กแบบนี้ออกเป็นหลายๆแผ่น
ครับผม
นะฮะแต่ละชั้นก็จะมีหัวเข็มซึ่งเป็นก้านเล็กๆสีดำๆเห็นไหมฮะอันนั้นเป็นหัวเข็มที่จะต้องวิ่งไปอ่าน
ครับ อ๋อครับ
อ่านค่าต่างๆถ้าเราซูมเข้าไป
ครับผม
ซูมเข้าไปสักประมาณหกร้อยเท่า
นี่คือ หกร้อย เท่า
นะฮะในเนื้อของแผ่นแม่เหล็กเนี่ย
เป็นยังไงครับ ครับ
มันจะแบ่งเป็นล็อกๆนะฮะซึ่งเขาเรียกว่าโดเมนโดเมนของแม่เหล็กแต่ละแต่ละล็อกเนี่ยมันจะถูกกั้นไว้มันจะมีโครงสร้างของมันอะที่กั้นเป็นล็อกๆไว้เหมือนรวงผึ้งแบบนี้ในรวงผึ้งแบบนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดสถานะของแม่เหล็กได้
อ๋อ ครับ อ๋อ ว่าอันไหนเป็นเหนือเป็นใต้อะไรยังไงก็ว่าไป
อ่าอันไหนเป็นขั้วเหนืออันไหนเป็นขั้วใต้พอมันเป็นขั้วเหนือขั้วใต้มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ว่าในแต่ละโดเมนเนี่ยนะฮะมันก็จะมีสถานะความเป็นแม่เหล็กที่ไม่เหมือนกันสีแดงคือขั้วเหนือ
ครับ อืม
สีน้ำเงินคือขั้วใต้ถ้าเราเอามาใช้กับหลักการของคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
เรามองว่าสีแดงคือศูนย์สีน้ำเงินคือหนึ่ง
อืม ก็
เราก็จะสามารถเก็บบันทึกข้อมูลลงไปในแม่เหล็กได้
อา นี่
นี่ครับเวลาเขียนข้อมูลเนี่ยนะฮะ
ครับ
หัวเข็มที่เราเห็นเล็กๆที่เป็นก้านแหลมๆแล้วยื่นเข้ามาในแผ่นแม่เหล็กเนี่ย
ครับ
มันก็จะประกอบด้วยสองส่วนนี้นะครับ
ครับ
ส่วนที่เป็นเหมือนรูปตัว U อันนี้คือเราจ่ายไฟเข้าไป
ครับ
แล้วเราไปยิงกลับเฟสเพื่อกลับสถานะของตัว Hardisk
ครับ
ในโดเมนนั้นว่าจะให้เขาเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่ง
อ๋อ อืม
เราสามารถยิงกลับเฟสได้มัน Hardisk มันถึงเขียนข้อมูลลงไปได้
ครับ
นะฮะพอเสร็จแล้วเนี่ยมาอีกรูปหนึ่งครับ
อือฮึ
เวลาเราอ่าน
ครับ
มันก็จะมีหัวอ่านเล็กๆซึ่งคอยอ่านสถานะของตัวแม่เหล็กว่าจะเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่ง
อืม อ๋อครับ
อ่า
มัน มันก็สามารถอ่านค่าได้
แล้วแม่เหล็ก อ่าพอพอเราออกแบบให้เป็นแผ่นเวเฟอร์แบบนี้
ครับ
มันสามารถเก็บรักษาสถานะของแม่เหล็กได้เพราะมันไม่มีการรบกวนกันจากเซลล์ข้างๆทั้งโดเมนทั้งหมดเนี่ยพอถูกยิงเป็นบวกหรือลบแล้วหรือเป็นศูนย์หรือหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่ ถูก ครับ ครับ
นะฮะถูกยิงเป็นศูนย์หรือหนึ่งแล้วเนี่ยมันสามารถรักษาสถานะนั้นได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายไฟไว้ตลอดเวลา
อืม ก็เก็บไว้ แบบ ต แม้จะปิดเครื่อง
ปิดเครื่องไม่มีไฟเลี้ยง
มันก็ยังเก็บข้อมูลไว้ครับ
ก็ยังเป็นศูนย์ยังเป็นหนึ่งอยู่
ใช่ครับอืม
นะฮะ
มันก็จะคงสถานะไว้
ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะรูปถัดมาครับในยุคต่อมานะครับเราในยุคแรกๆหัวอ่านกับหัวเขียนแม่เหล็กเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีแบบความใหญ่เทอะทะซึ่งมันจะทำให้ความเร็วในการเขียนเนี่ยช้า
ใช่ ช้าอ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เราก็มีการออกแบบให้มีขนาดเล็กลงนะครับ
ครับ
ตัว Hardisk เนี่ยเราก็มีวิธีการเรียงลำดับให้มันให้มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ครับผมอืม
นะให้โดเมนแต่ละโดเมนเนี่ยมันเล็กมากยิ่งขึ้นจะสังเกตว่า Hardisk ยุคแรกๆเนี่ยเราจะมีคำว่าอะไรนะ ดี เอ็ม เอ
ดี เอ็ม เอ
จำได้ไหม ดี เอ็ม เอ สามสิบสาม
อา ครับผม
นะ ดี เอ็ม เอ สามสิบสาม อีกยุคหนึ่งมาก็ความเร็วสูงขึ้นเท่าตัว
ครับ ครับ ครับหก
ดี เอ็มเอหกสิบหก
หก อา
ดี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย
ครับ
ดี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อื
นะ
มใช่ๆ
ใช่ไหมฮะ ยุคของ Hardisk จานหมุนเนี่ยมาถึงประมาณนี้ครับยุคหนึ่งร้อยห้าสิบเมกต่อวินาทีเนี่ย
ครับ ครับ
คือเราสามารถทำหัวอ่านเนี่ยเล็กลงได้ประมาณห้านาโนเมตรเลย
อืม เล็กมาก
นะฮะ
อืมหัวอ่านเริ่มเล็ก
เขียน แล้วระยะห่างระหว่างหัวอ่านกับหัวเขียนนะฮะแค่
ครับ
สองจุดห้า นาโนเมตรเท่านั้นเอง Hardisk จึงเป็นอุปกรณ์ที่มันหมุนอยู่แล้วก็มีความเร็วสูงในการวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับแต่ Hardisk เนี่ยมีข้อเสียเนื่องจากมันเป็นข้อสิ่งที่หมุน
ครับ ครับ มัน ครับ
พอหมุนแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้
ใช่ครับอืม
นะฮะสังเกตไหมสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเขียนเขียนอยู่ถ้า
ครับ
Hardisk เริ่มเก่า
ครับ
เริ่มมีปัญหามันจะมีเสียงดังแคว้งแคว้งแคว้ง
แก รกๆ อาใช่
ไอ้แคว้งแคว้งเนี่ยคือแผ่นเวเฟอร์ถูกับหัวอ่านนะ
โอ้โฮ แปลว่า เพราะมัน มัน มันจ่อมาก มัน สอง สอง นาโนเมตรอะ
ใช่มันเกิดความผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยระยะมันห่างกันน้อยมาก
ครับ
พอมันเกิดความผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยมันมันสามารถที่จะขูดกันได้เลย
แล้วก็พังข้อมูลก็เสีย
พอขูดปุ๊บก็พังข้อมูลตรงนั้นก็ไม่สามารถเก็บได้
ครับผมอืม
เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้
ครับ
พัง ความเร็วก็จำกัดไม่สามารถพัฒนาให้มันความเร็วคือ spin กันเนี่ยโอ้โห
มัน spin กันสุดสุดเต็มที่แล้ว
เคยเคยเห็นสเปค Hardisk ไหม
อ่าใช่
ห้าพันสี่ร้อย รอบต่อนาที
โหซึ่งว่ามันก็เร็วมากแล้วนะห้าพันสี่
อ่าระดับระดับเร็วขึ้นมาหน่อย
เจ็ดพันสองร้อย รอบ
เจ็ดพันสองร้อย รอบ
ครับผม
มี Hardisk ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า SCSI
อ่าอัน นั้น
S C S I
อ่าครับ
SCSI เนี่ยหมุน หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที
ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันในเซิร์ฟเวอร์นะไอ้พวกที่ระดับหมื่นรอบหมื่นรอบ
ใช่ หนึ่งหมื่น รอบเนี่ยเร็วกว่าเครื่องยนต์รถยนต์ทำงานอีก
อืม
ถ้าเราอยากจะก้าวข้ามความเร็วในยุคนั้นได้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนวัสดุครับ
ครับ
ยุคถัดมาเราก็จะหันมาสู่ Hardisk หรือว่า Disk Drive แบบ
S
Solid State
อ่า เอส เอส ดี นะครับ
นี่เห็นไหมฮะ มันไม่เป็นจานหมุนละ
อ่า ครับ มันจะเป็นเหมือนแผงวงจร
มันเป็นแผ่น memory เลยเหมือนแรมเลย แต่ถามว่าพอพอเหมือนแรม เอ๊ะ อย่างนี้พอกลับมาเป็นอ่า memory ที่เป็น solid เนี่ยก็คืออยู่กับที่ไม่มีจานหมุนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมันเก็บบันทึกข้อมูลได้ไงในเมื่อแรมเก็บไม่ได้
นั่นสิ เออ
ในโครงสร้างของ เอส เอส ดี นะครับ เห็นขนาดเล็กๆ
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยเขามีโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่า
ครับ
Hardisk มาก
ครับอืม
นะฮะ ซ้อนกันเป็นหลายๆ ชั้น เป็นตึกหลายๆ ชั้นเรียงกันอยู่อย่างนี้เลย
อ่า นี่ครับ
พอซูมเข้าไปลึกๆอีกนะฮะ เราจะเห็นว่าเขาแบ่งการเก็บชั้น memory ออกไปอีก
เป็นช่องๆ
เป็นช่องๆ เป็นชั้นๆ
ครับผม
นะฮะ ซูมเข้าไปอีกก็จะเห็นเป็นแต่ละช่องที่จะมีแกนเชื่อมหากันที่เป็นข้อมูล ทีนี้วิธีการจัดเก็บข้อมูลของ เอส เอส ดี นะครับ เขาเรียกว่า Charge Trap Flash Memory Cell มันเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถชาร์จไฟเข้าไปได้
โอ้ ครับ
แล้วมันเก็บอยู่อย่างนั้น โดยที่มันเก็บประจุล็อกเอาไว้ในตัวมันได้
ครับผม
เขาถึงเรียก Memory ชนิดแบบเดียวกันนี้เรียกว่า Flash Memory
อ๋อ Flash Memory อ่าใช่ครับ
อ่ามันเริ่มต้นจากยุคหนึ่งก่อนที่เราจะมี เอส เอส ดี พี่ออส
ครับ
เรามี ยู เอส บี Drive ก่อนจำได้ไหมครับ
เออ thumb drive ยู เอส บี drive อ่า
อ่า ยู เอส บี Drive ที่เราเรียกว่า
ครับ
Flash Memory
อ่า ใช่
Flash Memory นี่แหละคือหลักการของการเก็บประจุ
ครับ
ในการชาร์จ
ครับ
เรายิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันคงสถานะนั้นได้ครับ
อ๋อครับ
นะฮะซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราคิดค้นมาหลังจากเรามีเทคโนโลยีซิลิคอนที่มันที่มันก้าวหน้ามากๆแล้ว
ครับ ครับ
เราสามารถยิงเข้าไปแล้วให้มันเก็บประจุไว้แบบนั้นได้
อืม
แล้วสมัยก่อนนะ
ครับ
หนึ่งโดเมนของ Hardisk
ครับ
ก็เป็นได้แค่หนึ่งบิต
ใช่
ศูนย์หรือหนึ่ง
ครับ อันนี้มีมากกว่า ศูนย์หนึ่ง
พอมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
หนึ่ง charge trap flash memory เนี่ยสังเกตไหมฮะมันจะมีหลายๆร่องอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะมีร่องหลายๆร่องแบ่งกันอยู่เท่ากับว่าเราสามารถจัดเก็บ memory ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยลงไปในหนึ่งแท่งเนี่ย
ครับ ได้เยอะนะ
ได้เยอะในแท่งเดียว
อ๋อ โอ้โฮ
ได้หลายอันได้หลายหน่วย
ครับ ครับอืม
เท่ากับว่ามันเก็บข้อมูลได้หลายบิตถูกไหมครับ
ใช่ครับ
รูปต่อมาครับหลักการศูนย์ หนึ่งของตัว Memory ที่เป็นแบบ Flash Memory
ตัว Flash Flash Memory อ๋อนี่ไง
นะฮะ
ก็คือ ศูนย์ ก็จะเป็นด้านซ้าย
ครับ
หนึ่ง ก็จะเป็นแบบด้านขวา
ใช่อันนี้คือยุคแรกเรายิงเรายิงประจุลงไปมันก็จะกลายเป็นศูนย์
ครับผม ครับ
เราเราถอดประจุออกมันก็จะกลายเป็นหนึ่ง
ครับผม
ถูกไหมฮะถัดมาเราแบ่งเข้าไปอีกครับ
ครับ
เราแบ่งให้เขาเป็นช่องเล็กๆซึ่งเราสามารถแบ่งได้ถึงสิบหกบิตแท่งเดียวเนี่ยสามารถมีบิตได้ถึงสิบหกบิต
โอ้โฮ เออคนก็ช่างคิด
นะเก็บข้อมูลได้
ครับผม
นะมันถึงทำให้ เอส เอส ดี เนี่ยตัวเล็กๆ แต่มีความจุได้ถึงหนึ่งเทราไบต์
เหมือนอ๋อ Flash Memory นะนิดหนึ่ง
อ่าอย่างอย่าง ยู เอส บี ได้อะเราเมื่อก่อนเราก็งงเนาะยุคแรกๆมันก็ได้สองเมก
ครับ ใช่ทำไมไปไปมามามัน
สักพักเริ่มได้เป็นกิก
ใช่
เป็นกิกเสร็จปุ๊บโอ้ยหกสิบสี่กิก
เอ่อได้ร้อยสอง
สุดท้ายแบบห้าร้อยสิบสอง สองร้อยห้าสิบหกจนกระทั่งหนึ่งเทราไบต์ยังอยู่ในแท่งเดียวอยู่เลย
ใช่ นั่นสินี่แหละโอ้โหนี่คือเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ้โห เนี่ย ใช่ นี่ เห็นไหมฮะ
Eleven Level
หลักการการเก็บเนี่ยฮะเขาเขาก็จะเก็บเป็นเป็น binary value value ใช่ไหมฮะ
อืม
อย่างเช่นฐานล่างสุดอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันเนี่ยก็เป็นสามบิตแล้วเห็นไหมฮะ
ครับอ๋อเออสามอันแล้วเนี่ยอ่าอืม
เนี่ย สามอันแล้วนะ ทุกวันนี้เราทุกวันนี้เราสามารถเก็บได้หกสิบสี่บิต
ก็เก็บได้เยอะ ในหนึ่งแท่ง
ใช่ มันถึงมันถึงเป็นคำตอบว่าทำไม
อืม
เอส เอส ดี ขนาดเท่าเดิมเนี่ยในยุคแรก ๆ ได้แค่หกสิบสี่กิก
ได้ ได้ไม่กี่เมกอ่ะเออ
อ่าหกสิบสี่กิก ยุคที่ สอง ได้ ร้อยยี่สิบแปด กิกยุคที่สาม
ครับ
ได้ สองร้อยห้าสิบหกกิก
สองร้อยห้าสิบหก
ยุคที่ สี่ ได้ ห้าร้อยสิบสอง กิก
ครับ
แล้วก็มาเป็นหนึ่งเทราไบต์
ใช่
อีกหน่อยเนี่ยถ้าเราทำให้มันเล็กลงไปได้เรื่อยๆอีก หรือว่าเราใส่บิตลงไปในแต่ละช่องลงไปได้เยอะขึ้น
ใส่ลงไปเรื่อยๆอ่าฮะ
นะฮะบวกกับวิธีการเรียงนี่จากหนึ่งเซลล์
ครับ
เขาจะเรียงแถวรวมกันเป็นแนวนอนก่อนเรียกว่าหนึ่งเพจจากหนึ่งเพจมันก็จะมีข้อมูลที่เชื่อมโยงกันเป็นแนวตั้ง
ครับ
ที่เรียกว่าหนึ่ง string
อ่า string นี่อ่าครับ
อ่าหนึ่ง string หนึ่ง string กับหนึ่งเพจคือแนวตั้งกับแนวนอน
ครับ ครับ
ซึ่งจะทำให้ได้ข้อมูลจัดเก็บเป็นชุดเดียวกันมหาศาล
ใช่
แล้วยังแบ่งออกเป็น layer
ครับ
เป็นบล็อกเป็น row
อ่า โอ้โหเลย
เป็นคอลัมน์อีกสามารถเก็บข้อมูลได้ซ้อนกันเนี่ยเป็น
ใช่
สิบ สิบ ชั้นแบบนี้
อื
โดยที่อยู่ในแผ่น
ม
memory ที่เราเห็นบนบน เอส เอส ดี เนี่ย
อ่านิดเดียว
แผ่นประมาณหนึ่งเซนติเมตรคูณหนึ่งเซนติเมตรอะ
ครับมันมี
ตารางเนี่ย
มันซอยได้เล็กขนาดนี้เลยนะ
เล็กๆในนั้นเนี่ยโอ้โหใส่ได้มหาศาลเลย มี
สุดยอดมาก
มีตึก สิบแปด ชั้นอยู่ในนั้นอะ
โอ้โหใช่
นะฮะแล้วหนึ่งชั้นนี่ก็มีแบบพนักงานหลายคนมากอยู่ในนั้นได้
เป็นเป็นอืมเยอะมากโอ้โหเป็นพัฒนาการที่สุดยอดแปลว่าอีกหน่อยก็น่าจะเก็บข้อมูลได้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ใช้ข้อมูลเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย
นี่ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
โอ้โหสุดยอด
นี่คือความก้าวหน้าของระบบจัดเก็บ Disk Drive นะครับ ที่เป็น เอส เอส ดี ในปัจจุบัน